สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยเน้นใช้งานอีกหนึ่งคันนะครับ มาแล้วครับในส่วนของ Toyota Corolla Altis นะครับ ตัวนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ ใครที่เน้นหาไว้ใช้งานนะครับ ตัวนี้ปี สองพันสี่ นะครับ หนึ่งจุดหก ตัว E นะครับ สด หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครจะผ่อนก็เดือนละประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ สี่ ปีขึ้นอยู่กับเครดิตแล้วครับ สวยสมบูรณ์เงางามดำดุแบบนี้นะครับ จัดทรงไว้ให้นิดๆหน่อยๆ ใครชอบหาเอาไว้ใช้งานนะครับ เน้นเอาไปใช้งานนะครับ คันนี้สมบูรณ์พร้อมๆเลยครับ ดำเงาแวบเลยครับ ลองไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพได้เลยนะครับ รถอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ และถ้าใครจะอัดสดก็ไปเจรจาต่อรองราคานะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์ครับ เงางาม ลองเช็คลองชมนะครับ เบื้องต้นเช็คแล้วนะครับ ว่าใช้งานได้ปกตินะครับ ภายในใหม่สมบูรณ์สวยๆนะครับ วิ่งไปประมาณ สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ ลองชมลองเช็คนะครับ ใครจะตัดสดก็ได้นะครับ คันนี้ทรงดีสีสวยนะครับ เอาไปใช้งานกันครับ สีดำ ไฟหน้าอาจจะดูหมองๆนะครับ ไปเปลี่ยนแป๊บเดียวก็พันกว่าบาทครับ ใส่ปิ๊งแน่นอนนะครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบายครับ สวยๆเลยครับ เอาไปใช้งานครับ เบาะหนังเนี่ยครับ ไฟมันจะออกเหลืองๆนะครับ ไม่ต้องไปขัดให้มันเสียเที่ยวครับ เอาติดไฟหน้า ไม่ไม่แพงครับ ประมาณสักของเทียมนะครับ ประมาณสักพันกว่าบาทหนึ่งครับ ใส่ปิ๊งใช้ได้อีกนานครับ ไปชมไปทดลองขับดูครับ คันนี้สวยๆ รับรองว่าอึดทนแล้วก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับ Airbag เอ บี เอส นะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดหก ตัว E นะครับ ลองเช็คข้อมูลเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ตก็ได้ครับว่าสเปคของตัว E มีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยครับ วิ่งไปประมาณเนี่ยครับ อ๋อ สองแสนหกหมื่น นะครับ เน้นหาไว้ใช้งานนะครับ ประหยัดอึดทนสำหรับสายผ่อนนะครับ คันนี้ชิลเลยครับ เน้นใช้งานเดือนละ สามพัน กว่าบาทนะครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าครับ ขึ้นลงไฟฟ้า สี่ บาน โอเคนะครับ ฝากไว้เป็นทางเลือก นานๆจะได้เห็นตัวปี สองพันสี่ แล้วได้ผ่อนด้วยครับ ก็เผื่อสมาชิกเน้นหาไว้ใช้งานอ่ะ กว้างขวางนั่งสบายใช้คล่องดูแลไม่แพง นี่แหละครับ Altis ตัวนี้นะครับ อึดทนประหยัดแน่นอนนะครับ ฝากไว้นะครับ ใครจะสดก็ได้นะครับ ถ้าชอบชอบสีชอบทรงนะครับ ก็จัดได้เลยครับ ไปเจรจาต่อรองพูดคุยที่เต็นท์นะครับ รถเต็นท์นะครับ เขาจัดไว้ให้ไฟแนนซ์ได้แน่นอนนะครับ สวยเนียนดูเบาภายในนะครับ ยังตึงอยู่เลยครับ เอาเป็นว่าฝากไว้นะครับ หามาให้ชมครับ นานๆจะเจอแบบผ่อนได้ด้วยครับ รุ่นนี้ปี สองพันสี่ ได้ผ่อนนะครับ ได้ผ่อน สามพันสี่ ปีนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมสวยๆนะครับ ที่เหลือใครชอบไปเช็คไปชมไปตรวจสอบนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ใน Altis ขับในแฟนเพจแฟนคลับ YouTube นะครับ มีคนรีวิว สวยพร้อมใช้